อยู่
เชิญ
สวนเกิดโดนช้อนแกงซะแล้ว
เชิญเล่นกันเลย
เดินเลยไหม
เชิญเล่นเลย
อ๋อ
ขอตัวแป๊บนึงนะ
ผมดีใจมากนะพี่นะก็ผมรีวิวว่าพี่
เอาโอ้ โห เดี๋ยว
ได้เลย
รถเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวพวกนี้
เอาไปแล้ว เฮ้ยคุยกันไปคุยกันไปเฮ้ย
เฮ้ยเออมึงไปเลยพวกนั้น
คุยกันไป
เนี่ยผมถามหน่อยว่ารถลายทำไมถึงเป็นลายพี่ เพราะอะไร
ให้มันตรงกับ character ตัวเรา
character พี่คือยังไงอะครับแบบ
ลายพราง
ลายพรางแล้วรถมันพรางตรงไหนอะพี่
เก่งลายพรางก็ต้องเป็นรถลายพราง
รถลายพรางก็คือของทหารเหรอ
ไม่ของเราสิเพราะว่าชื่อเรามันลายพราง
เอ้า ทำไมไม่เป็นลายทหารพี่
ดูหน้าพี่เขาก่อนนะดูหน้าพี่เขาก่อน
อ๋อ
หน้าเราลาย
ลายเหรอ
อันนี้คือจุดขาย
พี่แบบ
หน้าเราเป็นจุดขายแล้ว
ขายไหมพี่หน้าพี่ขายไหม
ฮะ
ขายเท่าไหร่
ขายเท่าไหร่
ถ้าขายแล้ว ไปลึกเลยทีนี้ไปไม่ถูกแล้ว
ฮะ
ขายเท่าไหร่
ยังไงพี่แบบว่า
เอาไป 4,000 ก็ได้
พี่ทั้งหน้านี่เหรอ
เดี๋ยว ยกเว้นฟันนะฟันแพง
ยกเว้น
ครับแบบว่าพี่คิดยังไงแบบมาอีสานบ้านเฮาแบบว่า
ฟันแพง
แบบรู้สึกยังไงกับอีสานนะพี่คนจังหวัดไหนนะอันดับแรก
คนสุพรรณ
สุพรรณบุรี
ใช่สุพรรณบุรีพูดเนอะ
คนสุพรรณลองพูดเหน่อๆดิพี่
พูดไม่เป็น
พูดไม่เป็น
ผมเนี่ย ผมเรียนสุพรรณมาตั้งแต่
เฮ้ยไม่
เฮ้ยพูดเป็นเล่นไปคนที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยว
คนสุพรรณ
โอ้โห
ผมอยู่
แสดงว่ารู้จักท่านบรรหาร
ไม่รู้จัก รู้สิครับท่านบรรหาร ท่านบรรหารที่แกสร้างหอระฆัง
หอนาฬิกา
หอนาฬิกา
ไอหอระฆังนั้นมันไอ
อุ้ยคนสุพรรณเหมือนกัน
ท่าน บรรพตมั้ง
อ๋อ
บรรพตไหนฮะ
เอาเดี๋ยวเอ้านี่ใครเนี่ย
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังเหรอครับ
ชิบหายแล้วมึงเฮ้ยมึงเจอเก่งไล่พางหน่อยแล้ว
อะไร กูได้เก่งสิ
โอ้ย
ซักไว้อย่างนี้
ไอ้นี่เก่งลายพรางตอนเด็ก
FC ลงตัว ไม่แบบ
เฮ้ย
อันนี้ลูกพี่เหรอ
น้อง
น้อง แบบว่าอยากเห็นเด็กเก่าๆอ่ะแบบว่ามันมีไหมแบบ
มีเก่ากว่านี้หน่อย
มึงรู้ไหม
เก่ากว่านี้อีกเหรอ
เก่ากว่านี้หน่อยอยู่ข้างใน
นี่ เก่ง
อะ
มึงรู้ไหมนี่คือ
คือ
เก่งพี่เก่งลายพรางตอนที่
น้องพิมพ์เดียวกันเลยอย่าไปมองหน้ามองที่พุง
อ๋อ
อันนี้คือ
พิมพ์เดียวกัน
เก่งลายพรางตอนที่ประเทศอุดมสมบูรณ์
อ่ะ ครับ
อันนี้ตอนขาดแคลน
รับเลยได้ข่าวว่าช่วงนี้แบบว่ามีสาวลมเยอะอะพี่
โอ้โหเยอะ
สาวลมเยอะแบบ
เยอะนี่ล่าสุดนี้ยิ่งคมเลย
ยังไงครับ
ได้สาวใต้ไง
สาวใต้
สาวใต้
แบบ มีเวลาร้องยังไงแบบว่า มีไหม
ทำเรื่อทำเรื่อทำเรื่อ
อย่างนี้เลยเหรอ มันไม่แบบว่าแบบขอโทษนะพี่มันไม่แบบว่าโอ้ยฟักยูเจ็ดไหมอย่างนี้ไม่มีใช่ไหมไม่มีเหรอ
ไม่มี
ผมนึกว่าแบบว่า สาวใต้นะผมก็ไม่เคยมีนะผมคนอีสานแบบว่า
ลองดู
ลองดูใช่ไหม
ลองดูสุด
พี่มีไหมให้ผมลองไหมล่ะ แบบมีไหมแบบเพื่อนก็ได้แบบ
คุณเน่
ผมจะบอกว่าพี่เก่งอะเสน่ห์แรงมาก
ดูได้ไหม
นู่นน่ะ
ดูได้ไหม
คนนั้นเหรอคนเสื้อดำเหรอ
ดูกระจกอยู่น่ะ พี่ยืนก้มหน้าน่ะ
ก้มหน้าเหรอไหนสาวใต้สาวใต้มานี่มานี่
นั่นสาวใต้
มาสาวใต้
คนนี้คนใต้เหรอพี่
เนี่ยคนใต้
คนใต้ไหนอะพี่
ใต้บุรีรัมย์มั้งเขาว่า
โอ้ผมนึกว่าใต้ถุนไม่ใช่นะใต้บุรีรัมย์นะ
คนใต้คนใต้
คนใต้อะครับ
นี่คือพี่เก่ง
คนใต้เต้นเก่ง
เต้นเก่งด้วย
เต้นเก่ง
พี่ลองดูเผื่อเป็นแดนเซอร์ของเก่งสยามลองดู ลองแบบใช้เอวดิแบบว่า เต้นดู
แค่นี้ได้ไหมได้ไหม เอียงข้างเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย
จะล้มได้ไงเอาใหม่เอาใหม่ลองเต้นแบบเด็ดๆแบบขอเด็ดๆนะขอแบบว่าคนดูแบบว่าน้ำลายไหลเลยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ขอเด็ดเด็ด
ลองดูลองดู
ฮะ
ขอเด็ดเด็ด
เอาเด็ดเนี่ย
หาได้
อ่ะ
น้องเอาอย่างนี้เลยเหรอ
ก็เด็ดย่ามให้
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
นี่คือมุกมึงเลียวมาก
เออเลียวมากเลยนะมึง บอกให้เด็ดไม่ใช่ไปกินหญ้า ขอแบบคนดูคนเบิ่งแล้วมันไม่แบบว่า น้ำลายไหลไปน้ำเอาลองดูลองดูเอาให้โชว์เลยกลางผม
อ่า อ่า
เอาแบบเซ็กซี่เอาแบบเซ็กซี่
กลางคมเลย
เซ็กซี่อ่ะเอาแบบพวกนี้อายเลยอย่างเงี้ยเอาแบบพวกนี้อายเลยอย่างเงี้ย
อ่า
เอาดูเอาดู
โอ้ย
เดี๋ยวผมจะว่ามีแค่น้อยๆฟังไหม
อันนี้น้ำจิ้ม
เอา
เอาของจิ้มมาแล้วกันเมื่อกี้น้ำจิ้ม
เซ็กซี่ใช่ไหมคะ
ครับเซ็กซี่
เซ็กซี่ เอาเซ็กซี่สุดๆเลยอ่ะเซ็กซี่แบบเสื้อที่ขาดอยู่เนี่ย
เซ็กซี่ไปเลย
อ่า
เอาเลยเอาไม่ต้องเซ็กซี่ก็ได้เอาแบบตัวเองก็ได้อ่ะลองดูลองดูแบบตัวตนนะเอาแบบตัวตนตัวเองนะเอาดูเอาลอง
พยา โอ้
นี่คือเต้นบ่เป็นอ๋อ
อันนี้คือเต้นเซ็กซี่ไม่ได้
เต้นบ่เป็นเอาเต้น
เอาแบบเซ็กซี่กว่านี้ดิเซ็กซี่กว่านี้แบบ
โอ้ยสะพาน
แม่แรงสะพานโค้งผม ไม่เอาแบบท่าเมื่อเช้าอ่ะเอาแบบท่าเมื่อเช้าอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นเซ็กเสื่อม
อันนี้คือเลยค่ะ
เซ็กเสื่อม
อะไรนะพี่
เซ็กเสื่อม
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 เสร็จยังเสร็จแล้วไป
น้ องอะไรนะน้องอะไรนะครับชื่อ
เสียเส้นค่ะ
น้องเสียเส้นไหทองคำโอ้โห
ถ่ายขวาเนี่ยถ่ายขวาเนี่ย
ขอบคุณพี่เก่งมากนะที่ให้สัมภาษณ์วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
โอเคครับผม ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ช่องเก่งสยาม
ครับผม
ครับแล้วก็หลายๆช่อง
ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ช่อง เฮียตั้มหำตรง
ช่องเฮียตั้มหำตรง
Channel
ไม่ใช่
ช่องเลยนะ
เก่งสยาม
อ๋อช่องเก่งสยามครับโอ้โห มาจังหวะดีนะเนี่ย
จังหวะดี
จังหวะดีจังหวะดี
แจ๋วมาก
โฆษณาเข้า
จังหวะดี
ไม่พี่ เนี่ยผมบอกเลยว่ารถสวยมาก
อ่า
สวยจริงๆสวยจริง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คันละเท่าไหร่อะพี่
คันละ4.1 ล้านแต่ว่า
4 ล้าน
wrap นี่ประมาณ
1
40,000
40,000 40,000
ใช่แต่ว่าได้ฟรีหมดมีสปอนเซอร์ใช่รีวิวสปอนเซอร์เดี๋ยวมีปั๊มเดี๋ยวมีโช้คมีอะไรรอบคันมี
ได้ฟรีคือรีวิวนะครับรีวิว สุดยอดมาก เนี่ย บางคนให้เขาคิดวัยรุ่นหน่อยแบบบางคนแบบว่าออกจาก ที่เรารู้กันว่าพี่เก่งเคยแบบมีคดีนั่นนี่แบบเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยออกมาแล้ว บางคนอาจจะท้อแล้วก็ไปแบบไม่มีชีวิตชีวาที่จะทำงานต่ออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยดูพี่เก่งเป็นตัวอย่างแบบว่าออกมาแล้วแบบมีแบบจิตใจที่สู้งานแล้วก็
นะฮะ
เดินหน้าต่อไปอะไรเงี้ยฝากน้องๆใช่ฝากน้องๆ
ให้ฝากไว้ใช่ไหม ก็ฝากกันด้วยนะฮะสำหรับใครที่ติดตามผมอยู่นะครับเก่งลายพรางนะครับติดตามผมได้แล้วก็จดจำและนำแต่สิ่งดีๆไปใช้นะครับติดตามที่ว่าพี่เป็นคนขยันติดตามที่ว่าพี่เป็นคนดีคิดดีทำดีอย่าติดตามที่ว่าพี่มีลายสักเยอะให้กูจะต้องสักเยอะแบบพี่เขาอย่าติดตามเพราะว่าพี่เขาเคยอยู่มา10
อืม
ปี12 ปีกูจะต้องเข้าเรือนจำเหมือนพี่เขากูจะต้องอยู่8แดนเหมือนพี่เขาสิ่งที่มันไม่ดีเราไม่ต้องจดจำเพราะฉะนั้น
อ่า โอ้
ติดตามแต่สิ่งดีๆแล้วก็นำไปใช้
ดีมากเลย ดีมากเลย
คิดดีทำดีชีวิตคุณจะดีครับ
ครับ โอ้โห
ผมมีพี่เป็นไอดอล
ขอบคุณมากครับ
ผมจะทำยังไงจะได้แบบพี่บ้าง
ได้เรื่องอะไรครับ
ลูกอีซีเนาะ
โอ้ เมียเหรอเรื่องเมียเหรอ
ฝากช่องเลยครับ
ไม่ ขอบคุณมากขอบคุณมากพี่เก่งครับขอบคุณมากขอบคุณคุณซองดูฮีด้วยครับอะไร
จังหวะดี
โม
ของที่พี่ฝากไว้
ครับ
ที่อยู่ข้างในนี่นะ ผมเป็นคนเอาไปเสื่องไว้ให้
เสียที่ไหนครับ
มันคือแป้ง
มันคือแป้งอีกแล้ว โอเคบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับพี่น้อง
บ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ